สวัสดีค่ะ พี่มาจากทีมันชัยวัวชนแดนใต้นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคทามิรัมเจียทำการชนในวันที่ 23 24 25 กันยายนนี้นะคะ ตัวที่ท่านเห็นที่หน้าจอนี่คือโคโนดงามเพชรชนะชัยหรือว่าอายักษ์นะคะชิงเงินรางวัลกันที่820,000 บาทจัดเป็นโกเอกอยู่ที่สุดของรายการนะคะ สวัสดีค่ะน้องบ่าวค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเนี่ย
พี่มาจากที่บ้านชัยวัวชนแดนใต้ค่ะ ไม่ทราบว่าน้องบ่าวสองคนชื่ออะไรครับ
เดี๋ยวผมกับ
จือตาครับ
มาจากขายโคในกันคะน้อง
ไก่กูนายว่ามีประกองครับ
น้องวัวตัวนี้ของน้องชื่ออะไรอะคะ
เจอโน้ตงามไปจนาใจครับอายักครับ
โคโนดงามเพชรชนะชัยหรือว่าอายักษ์นะคะอายักษ์อายุกี่ปีแล้วคะ
หกเจ็ดปีครับ
หกเจ็ดปีได้แล้ว น้องเขาเป็นทายาทตัวในสาบไหม
ไม่ดาบกันครับ
ไม่สาบนะคะ น้องก็ผ่านการชนมาแล้วกี่ครั้งคะนี่
ไม่ครับ
ไม่แต่กล่องไม่ถอดดัดที่นี่เลย ทางชนของอายักษ์นี่แบบไหน
จนเรื่อยๆครับ
ชนเรื่อยๆนะคะ วันชนนี่ใช้ข้อเดิมหรือว่าข้อต่อ
ต่อก็ครับ
ข้อต่อไส้ข้อต่อนะคะมีไส้ดอนไหมคะยักษ์
ได้ครับ
รายแต่จำความไหม
โตกันครับ
ต่อกันถ้ามันมีคนน้อยข้าวเขตได้ไหม
ไม่ได้กันโตกัน
ไม่ได้เลย กับคนยิ่งเนี่ยอยากชอบไหม
อะไรครับ
กับคนยิ่งเนี่ยอยากชอบไหม
โตเป็นนี่
สอบเบนะคะพาเดินอยู่วันกิโลได้
อาหกโลครับ
หาหกโลเริ่มบอเริ่มพ้นเลยยัง
ยังครับ
ยังนะคะ ติดโครบนี่มาไอยักษ์จดพร้อมสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ตาเขาเดี๋ยวเชิญตัวเช้าได้ไหม
ได้เลย
ได้นะคะ อยากให้น้อง
ไปก็วน
ให้น้องฟ้าถึง FC ผู้ติดตามของไอยักษ์สักนิดนึง
มาจัวเจียนครับมันดีปล้ำ
มาเป็นแรงใจแรงเชียร์นะคะขอขอบคุณสำหรับข้อมูลครั้งหน้ายำขอที่ให้ฟ้ากสมจิตกดติดตามเป็นแรงใจให้ด้วย ขอบคุณมากค่ะน้อง
นะครับ
ใจก็.